สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องวันนี้จะพามากินราดหน้าค่ะราดหน้าหมูสับค่ะ พี่น้องเอาเส้นหมี่มีขาวแทนเส้นใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูไม่เคยชอบเส้นใหญ่ปานใดค่ะ ก็จะมีหมูสับค่ะ พี่น้องมีแครอทมีหอมใหญ่แล้วก็เออเขาเอิ้นอิหยังเออมะเขือเทศค่ะ พี่น้องใส่ลงไปเลยใส่เห็ดนิดนึงค่ะ พี่น้องเป็นราดหน้าคือเฮาเฮ็ดราดหน้าเส้นใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่า เอาหมูสับค่ะเห็ดมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆค่ะพี่น้อง ก็จะกินกับของคนหลายเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะ พี่น้องมาค่ะ มากินกันเลยค่ะ พี่น้องนี่ข้างล่างมันจะมีผักค่ะ พี่น้องผักกาดหอมหนูห้องกลไว้ค่ะ เอาห่อนๆราดลงไปเลยค่ะแล้วก่อนอื่นหนูสปรุงกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวเขามากินกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหนูปรุงหนูก็ใส่พริกป่นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่น้ำส้มพริกดองค่ะ พี่น้องใส่ลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะนี่ค่ะก็คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันเป็นราดหนาเส้นหมี่ขาวเนาะค่ะ มาค่ะ กินกันเลยค่ะ พี่น้องเห็นสีสันจะสีอาจจะ คือบ่แซ่บเลยค่ะ พี่น้องแต่ว่า ไฟหนูมันซองมากๆมันก็เลยเหมือนกับจืดๆค่ะ นะคะมีเห็ด รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวมะเขือเทศนิดๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำส้มลงไปน้ำค่ะก็แซ่บค่ะ ก็คล้ายๆราดหน้าธรรมดาเลยนะคะ วันนี้ไฟอาจจะเหลี่ยมไปเนี่ยค่ะ นี่ค่ะผักกาดหอม อืม อากาศร้อนค่ะพี่น้อง <laughs> มือเหือหนูค่ะ วิธีทำหนูเคยลงไปเลยด้วยค่ะพี่น้อง เส้นเอ่อราดหน้าหมูสับค่ะ ใส่เส้นใหญ่ค่ะ แต่หนูกินใส่เส้นหมี่ขาวแซ่บค่ะ มันนี้ไฟอาจจะ แจ้งไปแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมๆตากันได้บุ เฮ็ดคลิป กินราดหน้าหนูก็ยังคิดฮอดตำบักหุ่งอยู่เลยพี่น้อง นี่ค่ะเฮ็ด คลิปกินของหนูนี่อาจจะบ่ได้อลังการหรืออหย่างแน่นะคะพี่น้องเพราะ อันนี้คือกินแบบคือเฮากินจังใดก็เลยเฮ็ดจังซั่นค่ะ เอฟ ซี ใหม่เขามาอาจจะบ่ฮู้จักค่ะแต่สว่า หนูเนี่ยถนัดคลิปเฮ็ดอาหารค่ะ อันนี้ลองเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ บ่ work พอหม้องเก่าค่ะพี่น้องจั่งใดก็สิได้กินหม้องเก่าล่ะค่ะ เฮ็ดฟาง <laughs> เบิ่งเทื่อหนู ข้าวยากหมากแพงพี่น้อง กินให้เบิดบ่เหลือฮอดน้ำค่ะ ไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้า เป็นเมนูอาหารคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเขามาเว้ามาคุยกัน คลิปกินนี่สิเฮ็ดเฉพาะเวลามาเว้ามาคุยเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะพี่น้องสิบ่ได้เป็นกิจจลักษณะปานใดนะคะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าเมนูอาหารคือเก่าค่ะ